ไม่เพียงแค่นั้นในด้านการให้บริการ Smart Life ก็ยังมีบริการ One Stop Service ทั้งจัดหาอุปกรณ์พร้อม Airtime ให้ท่านอย่างสะดวกสบาย โดยมีทางเลือกในการลงทุนให้ท่าน ทั้งการขาย เช่า และเช่าซื้ออุปกรณ์ โดยเรามีหน่วยงานที่ดูแลลูกค้าตลอดเวลาเมื่อเกิดปัญหา สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว Smart Life Technology ได้รับหนังสืออนุญาตประกอบกิจการโดยถูกต้องภายใต้การกำกับดูแลของ กสทช คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม โดยทางบริษัทได้รับใบอนุญาตประเภทที่ หนึ่ง เพื่อให้บริการโทรศัพท์ผ่านเครื่องแปลงสัญญาณโทรศัพท์มือถือ บริษัทได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากผู้ผลิตพร้อมทั้งมีทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำปรึกษาและบริการท่านอย่างมืออาชีพ